สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าคุณแม่ยุภาพะนะ
แม่ยุภา
เป็นเฮียนเก่าเฮียนเดิมคุณนายแม่มาเบาก็เลยคือพอมาฮอดว่าจะจอดรถลง จอดรถแล้ว คุณแม่ก็เลยลงรถมาบัดนี้เอาไปเอามาคือพ่อแม่ยุภาตั้งแต่ได้สามปีขึ้นหลังเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
โอ้คือหอคือถึงกับมาเฮียนแล้วคือเก่านี่เฮียนหลังนี่ตั้งแต่เก่าแต่เดิมตั้งแต่สองสั้นสองสั้นบัดนี้ก็เลยไฟไหม้แม่นบ่แม่
จ้า ไฟไหม้
ไฟรัดวงจรปีนั่น
จ้า
คุณนายแม่ก็ได้มาสมทบกับหนุ่มโจซอยเหลือโอ้บ่แม่นธรรมดานี่เป็นเงินบ่แม่นเป็นเงินหลักแสน
จ้า เงินหลักแสน
เออนั่นแล้วบัดนี้มาก็ยังอยู่หม่องเก่าแต่ว่าเฮียนเป็นหลังเฮียนเฮียนหลังใหม่เด้พี่น้องค่ะเฮียนหลังใหม่หลังหลังใหม่ตะกี้มันเป็นเฮียนสองชั้นเนาะแม่เนาะ
จ้า เรือนสองชั้น
เป็นบ้านสองชั้นบัดนี้มันเป็นตึกบัดนี้เราเฮ็ดเป็นตึกเราได้เงินจากสายทานน้ำใจจากพี่จากน้องเอ่อได้มาเฮ็ดเบิดหลายปานใดก็แม่
จ้า หมดล้านหก
ล้านหกโอ้ได้เฮียนหลังใหม่งามกว่าเก่า
<laughs>
<laughs> ผู้ใดอยู่นำบัดนี้
ลูกสาวกับหลาน
อืม โอ้ลูกสาวกับหลานเอ
นี่เขาอันเทิงเลยนายขึ้นไปบนนั้นเลย
อ ลูกอยู่นำลูกสาวกับหลาน
จ้า
หลังจากนั้นมาคุณแม่ก็อยู่ดีสำบายก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
อยู่ดีสำบายบ่เป็นหยัง
หวนหนีดีฟอบ่ได้ขวัญเอ้ยเอิ้นขวัญขึ้นมาเราก็ตกใจช่วงนั้นเราก็ไห้
จ้า ให้แหละเนาะ
เป็นแต่เล็ดตนสัตว์คือพ่อเอ่อมื้อวานนี้พี่น้องอ่าบัดนี้ถูกตะกี้ถูกย้ายบัดนี้มาเอาเอาไปเอามามาถูกแม่ป้าเฮียนแม่ป้าสองหลังที่ว่าเล่นคอนเสิร์ตมื้อวานมื้อก่อนนี่เนาะ
อืม จ้า
วันที่ยี่สิบอะนะบัดนี้เขาเจ้าก็เลยแล้วจัดไปแล้วนุ่มโจกับผู้ใหญ่บ้านก็จัดคอนเสิร์ตขึ้นก็ได้เงินประมาณห้าแสนกว่านี่ล่ะสมสมทบเพิ่นมาสมทบซอยอันไผ่อ่าอักไอัคคีภัยเนาะ
สมทบจ้าจ้า จ้า
โอ้ยเป็นตาเลตนสัตว์ถึกภัยบ่ดูดีเนาะแม่เนาะเพราะว่ามันเคยเกิดมาแล้ว
จ้า มันเคยเกิดมาแล้ว
อืมบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาป๊าดสามปีสามปีกว่า
สามปีกว่า
เออสามปีกว่าๆบัดนี้อันน้องอันลีโอก็ยังคือเก่าอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อน้องลีโอเออจักหน่อยสิพาไปเบิ่งน้องลีโอ
จ้า
เดี๋ยวให้ให้สัมภาษณ์คุณแม่ก่อนคิดฮอดคิดถึงแล้วก็เดี๋ยวมื้อแลงจักหน่อยคุณคุณแม่ก็สิมาอาบน้ำอยู่นี่ล่ะก็ส่ำเฮียนเจ้าของเนาะ
จ้าส่ำเรือนเจ้าของนี่แหละ
คิดแล้วก็ได้เดี๋ยวหนุ่มโจมาเราก็สิมาคือเก่าเราก็สิมาเฮ็ดคลิปอยู่นี่ล่ะมื้อแลง
จ้า จ้า
<laughs> คิดพ้อเนาะโอ้ยนี่ล่ะคนเฮามันบ่อั่นบ่มีหยัง
บ่มีหยัง
บ่มีหยังแน่นอนเนาะแม่เนาะ
จ้า บ่มีแน่นอนเลย
เราได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเท่าใดก็แม่
เจ็ดสิบสาม
อายุน่ะเจ็ดสิบสามปี
จ้า
โอ้อยู่ดีมีแฮงขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงอยู่ต่อไปเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
จ้าสา ธุจ้าจ้า จ้า จ้า
อย่าเจ็บอย่าจนตั้งแต่นี้ต่อไปเบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย
จ้าจ้า จ้า จ้า
ให้มีแต่ของดีๆให้มีแต่สิ่งดีๆมาสู่ชีวิตครอบครัวอยู่นำลูกนำเต้าไปโดนๆเด้อแม่เด้อสาธุให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองอีแม่
จ้าจ้า จ้า จ้า จ้า
ยุพา นามสกุลอะไร
สาลางาม
สาลางาม โอ้ นามสกุลก็ม่วนตั่วนี้แหม นามสกุลเลาบ่ธรรมดา กินข้าวก็แซ่บอยู่ตั่ว
จ้าแซ่บอยู่
กินข้าวแซ่บนอนก็ปกติ นอนหลับปกติ
นอนก็ปกติ
อืม แต่กี้ก็ โอ๊ย เป็นบ้านสองชั้น บัดนี้เลาก็มาเฮ็ดหลังใหม่บัดนี้พี่น้องคะ เฮ็ดหลังใหม่เป็นเรือนชั้นเดียว เรือนชั้นเดียวบัดนี้ เป็นตาอยู่กว่าเก่า จักห้องแม่
สามห้อง
สามห้อง อืม เป็นตาอยู่
สามห้องนอน
เดี๋ยวไปดูไปดูข้างในก่อนนะ สอง สองห้องน้ำ
สี่ห้องน้ำ
สี่ห้องน้ำ สามห้องนอน โอ้
สามห้องนอน
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาอยู่กว่าเก่าอยู่
จ้า
เออ นั่น เนี่ยอยู่กับหลานสาวน้อยๆ อีหล่าหวัดดีจูลูก อืม
สวัสดีกันง่าย
ป. ใดล่ะ
มสองค่ะ
โอ้ ม.สองแล้ว เป็นสาวแล้ว เออ ม.สอง โอ้ เกิดก่อนนีน่าตัวนี้
มสอง
นีน่าลูกสาวผู้ใหญ่บ้านมาลำมื้อวานนี่ เพชรลำเพลินเนี่ย
จ้า
ได้ อ่า สิบ สิบเอ็ดปี เออ เป็นสาวแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง บ้านเพิ่นก็
ห้องอันหลานมันหกมันบ่ฮู้เมียนเด็กน้อยผู้ชาย
อืม เออ ผู้ชายมันเป็นซั้นล่ะ บ่ว่าอยู่ไสคือกันหมดนั่นล่ะแม่
จ้า จ้าอันนี้ห้องแม่
อันนี้ห้องแม่ แม่ก็อยู่นี่เออ
จ้าแม่ก็นอนห้องนี้
เออก็พออยู่สบายสบาย
จ้า
นี่ล่ะ เออ อยู่ไปอยู่ไปแม่เอ้ย บ่เป็นหยัง
จ้า
สามห้อง
สามห้องนอนสี่ห้องน้ำ
หลานสาวก็นอนนำแม่
น้องสาวนอนห้องนี้
นอนห้องนี้กับแม่
บ่แม่อยู่ญี่ปุ่น
อืม ติ โอ้
แม่ไปเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่น
เดี๋ยวเนี่ย เจ้าก็อยู่แต่กับหลานติซั้น
จ้า อยู่แต่กับหลาน
โอ้ นี่นี่ครัวเป็นครัวเป็นหยัง
จ้า
เออ เอาอยู่ไปจักหน่อยมันใหญ่เป็นสาวมามันก็สิรู้จักเก็บจักเมี้ยน
มันจะฮู้จักเก็บจักเมียนดอกยายบ่ฮู้เก็บบ่ฮู้เมียนเนาะ
เออเดี๋ยวนี้มันบ่ทัน เดี๋ยวนี้มันบ่ทันรู้จักเก็บจักเมี้ยนดอก
บ่
หลานชาย หลานชายเป็นลูกอีก
หลานชายเป็นลูกอันแม่มันเสียลูกสาวเสีย
อ๋อคนละ คนละคนแม่นบ่แม่
คนละคน
เออ
แม่มันเสียหลานชาย
อืม ก็เลยเอามาเลี้ยง
มันก็อยู่นำฉันเด้แต่กี้
ติ
แม่มันน่ะบ่ทันได้ออกเรือนอะหมอนี่ได้เจ็ดเดือนมันเสียอะหมออยู่นำ
อ๋อ อืมติ
จ้า
อ๋อ เจ้าก็เลยเป็นผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ดี
เป็นผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อ๋อ โอ้ เป็นตาอยู่ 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 ให้ว่าอั่น ก็ ก็ยังดีกว่าอั่น หลังเก่า หลังเก่ามันเป็นสองชั้นสมัยเก่าเนาะแม่เนาะ
สองสันสมัยเก่าเป็นหลังใหม่
ค่ะ เออ สองชั้นสมัยเก่าหลังใหม่ บัดนี้ไฟไหม้แล้ว แล้วก็เลยมายก ยกเป็นบ้านหลังใหม่ เป็นตึกยกสูงชั้นเดียว โอ้ เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่ ก็เลยเบิดเฮ็ดเบิดล้านกว่าว่าติบ้านหกล้านเจ็ด อืม บ่ธรรมดา โอ้ อยู่ไปอยู่ไปเลาก็อยู่นำลูกบัดนี้ผู้ผู้แม่ของอั่นไอ้นางนี่ก็อยู่ประเทศหยังเกาะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เขาก็ส่งมาให้อยู่ให้กินอยู่ตั่ว
ส่งมาสู่เดือนแหละเดือนละหมื่น
อืมอืม ก็พอได้กินกับหลานเนาะ
จ้าพอได้กินกับหลาน
เราก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานไว้ให้เขา
จ้า
พอเขาเรียนจบจักหน่อยนี่ก็สำบายดอก
จ้า
อืมก็อยู่ไปให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงบ่เจ็บบ่จน
จ้า
ส่ำนี้
อันโตแม่ตายนั่นลูกมันสองคนอีหมอนึงนั่นเรียนอยู่สารคาม
อืม
เรียนอยู่สารคามได้ปีสี่ปีนี้แล้วอันโตพี่โตน้อยยังอยู่นำยาย
ค่ะ อ๋อ โอ๊ยเนาะ เหลือโตนชาติเนาะ คิดแล้วก็ดาย
เลี้ยงสองคนสามคน
อืม ป๊าด บัดนี้โตอีลีโอ ผู้หญิงหรือผู้ชายเกาะลีโอนี่ผู้ชาย
ผู้ชายลีโอมีงะเป็นง่าไหม
มีงาเนาะลืมคาวไปเลามีงา
จ้า เป็นง่า
มีงาแล้วต้องเป็นผู้ชาย <laughs> ป๊าดเลาคืออายุยืนแท้เหรอ แต่กี้เห็นเลาอั่นอยู่นี่แหม
อยู่บนนี้
เออนี่นี่หม้อง
อยู่บนต้นกล้วยนี่
หม้องเก่าเนี่ย
หมองเก่าบนต้นกล้วย
อืม แม่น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 
เดินพาแม่ยางไปเบิ่งนั่น
อืม
อันนี้
บัดนี้เลยเอามาไว้พี้เฮ็ดโดมให้เลา
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เออเลาสิได้มีหม้องซนหม้องอยู่
อืม
สำบายตั่ว
แดดร้อนก็บ่ยาก
แดดร้อนก็บ่ยากฝนตกก็บ่ได้ยากเอาเลาอยู่หั้น
ฝนตกก็บ่ได้ย่าน
เลาก็อยู่หั้นเป็นเรือนเลาเลยสำบายเนาะ
จ้า
ค้ำคูณเนาะแม่เนาะ
คำคูณลีโอคูณแม่
เออ
บ่ฮู้มีกระดิกกระดักหยังเลย
เอ้าอัน อันนี้ออกนี่ออกจั่งใด
เวลามันยำอ้อยไหมมันยำอ้อยมันแข็ง
อืม
มันกระเด็นออกลูกชายก็ไปเก็บ
เจ้าคือรู้จัก
หูมันต่างตัว
ติ
มันแตก
เพิ่นก็เป็นคู่บุญเรา เราเคยมาอยู่นำเรา
อืม
เราได้เลี้ยงเพิ่นเนาะ
จ้า
ป๊าด ถือว่าสาธุ
จ้า
ถือว่าคุณนายแม่ก็เป็นบุญตั่วนี้ <laughs> เออ
เป็นบุญนี่แหละ
โอ๊ย ขอโชคขอหมานร่ำร่ำรวยรวยนำกันนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอา ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยตั้งแต่นี้ต่อไป ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อแม่เด้อ
จ้าสาธุจ้า จ้า
ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วล่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ
จ้าปลอดภัยแล้วแหละจ้า
อายุรอดปลอดภัยอยู่นำลูกนำหลานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อแม่เด้อ
จ้า จ้าสา
อายุมั่นขวัญยืนสา
ธุ
ธุ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ เพราะว่าคุณนายแม่ได้มาสัมภาษณ์เลาแล้ว
จ้า
อยู่ดีมีแรงคิดฮอดเลา มื้อแลงก็สิมาอาบน้ำอยู่นี่ล่ะเอา
จ้า จ้าจ้า
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ เบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงช่องครัวลำเพลิน สวัสดีค่ะ
จ้า